ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
สิ่งที่ชิงสุยกังวลมากที่สุดคือนิกายเทวทรราชสวรรค์ที่อาจจะบุกมาที่นี่และทำอันตรายแก่ตระกูลชิงในตอนที่เขาไม่อยู่ ในตอนนี้ถ้าเขาปล่อยให้คชสารวิเชียรไพบูลย์ดูแลตระกูลชิงและสร้างกำแพงไว้ป้องกันพวกเขา ตราบใดที่มีผัวฝึกตนอาณาจักรพลังปราณนักบุญพิโรธระดับเพียงคนเดียวและผู้ฝึกตนที่แข็งแกร่งน้อยกว่าอาณาจักรพลังปราณนักบุญพิโรธระดับสามชิงสุยคงไม่เป็นกังวลมากนักเขายังมีเวลาเหลืออีกหกเดือนภายในหก เดือนนี้เขาต้องเพิ่มพลังความแข็งแกร่งให้คนในตระกูลชิง โดยเฉพาะหลวนหลวนและสัตว์อสูรของเธอในเวลาสิบปีหลวนหลวนจะกลายเป็นหนึ่งในผู้ฝึกตนที่แข็งแกร่งที่มีชีวิตอยู่ หลังจากปราณวชิระและคุ้มครองวชิระพัฒนาถึงขั้นสมบูรณ์แล้ว และยังมีสองทักษะใหม่ที่เพิ่งได้รับมาจากรูปแบบเอราวัณ ยิ่งไปกว่านั้นทักษะที่ได้มายังคล้ายคลึงกับก้าววารีวชิระและประกายแสงวชิระ ก้าววารีวชิระเป็นทักษะด้านความเร็ว แต่เพราะมันยังไม่พัฒนาถึงขั้นเริ่มต้น ดังนั้นเมื่อใช้ทักษะนี้จึงช่วยเพิ่มความเร็วได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ประกายแสงวชิระเป็นทักษะด้านการต่อสู้ โดยทักษะนี้จะรวบรวมพลังในร่างกายและปล่อยใส่คู่ต่อสู้ด้วยทิศทางที่มีลักษณะเฉพาะ ซึ่งจะช่วยในการเบี่ยงเบนความสนใจของคู่ต่อสู้ แต่ยิ่งคู่ต่อสู้แข็งแกร่งโอกาสประสบความสำเร็จก็น้อย โชคดีที่ชิงสุยรู้สึกพอใจในทักษะการต่อสู้ทั้งสองนี้ เขาตั้งใจจะฝึกฝนให้หนักขึ้นในอนาคตเขาหวังว่าก้าววารีวชิระจะแข็งแกร่งเหมือนปราณวชิระและคุ้มครองวชิระที่จะช่วยเพิ่มความเร็วของร่างกายในระยะยาว สำหรับประกายแสงวชิระชิงสุยรู้สึกว่าทักษะนี้ต้องใช้พลังวิญญาณจำนวนมากจึงเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยุ่งยากในการฝึกฝนแต่ถ้าฝึกทักษะนี้ได้สำเร็จเมื่อไร แน่นอนว่าสิ่งนี้จะกลายเป็นการโจมตีที่ร้ายแรงถึงชีวิตอย่างแน่นอนหนึ่งปีที่ผ่านมาชิงสุยประสบความสำเร็จเพิ่มขึ้นอีกอย่างนั่นคือการเขียนท่วงท่าพยัคฆ์ร้อยแบบผันแปร พูดได้ว่าทักษะการเขียนของเขาอยู่ในขั้นสมบูรณ์แบบความสามารถในการเขียนของชิงสุยจัดว่าอยู่ในระดับมังสาและโลหิตเพราะการเพิ่มขึ้นของขั้นหมายถึงการเพิ่มขึ้นของคุณภาพ เมื่อชิงสุยมองภาพพยัคฆ์ที่เขียนด้วยความสามารถระดับมังสาและโลหิตเขารู้สึกเหมือนกำลังมองพยัคฆ์ที่มีชีวิตอยู่จริงและกำลังเคลื่อนไหวอยู่ตรงหน้าการเขียนพยัคฆ์ด้วยความสามารถขั้นกายโลหิตา จะทำให้ผู้ที่มองรู้สึกเหมือนกำลังชมภาพที่งดงามและภาพเสมือนจริง ซึ่งนี่เป็นความแตกต่างของความสามารถขั้น มังสาโลหิตและขั้น กายา เมื่อพัฒนาฝีมือถึงขั้น มังสาและโลหิต จะทำให้ภาพพยัคฆ์ดูราวกับมีเลือดเนื้อจริงๆ ซึ่งคือความสามารถของชิงสุยในตอนนี้ ความเชี่ยวชาญในการเขียนภาพได้แบ่งออกเป็นหกขั้น ซึ่งเริ่มตั้งแต่ขั้นเริ่มแรกขั้นกายาขั้นมังสาโลหิตขั้นกระดูก ขั้นจิตวิญญาณและขั้นเทวาศักดิ์สิทธิ์ทั้งหกขั้นจะมีความยากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในการแก้วข้ามแต่ละขั้นสำหรับชิงสุยเขาหวังอยากจะเชี่ยวชาญขั้นมังสาโลหิตภายในหกเดือนจากท่วงท่าพยัคฆ์ร้อยแบบผันแปร ชิงสุยเพิ่งเขียนได้แค่ยี่สิบสามภาพเขาพบว่าความยากของการวาดจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆชิงสุยคิดว่าความสามารถของเขาในตอนนี้คงไม่สามารถเขียนรูปพยัคฆ์ที่มีพลังมหาศาลได้ ในทางกลับกัน ความสามารถของเขาในตอนนี้ก็ไม่ใช่สิ่งไร้ประโยชน์เพราะชิงสุยสามารถดึงพลังของเครื่องรางสวรรค์ออกมาได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเขาใช้ทักษะนี้ ยิ่งกว่านั้นความแข็งแกร่งและความแม่นยำในการวาดเครื่องรางสวรรค์เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เครื่องรางสวรรค์ที่เขาวาดดูมีชีวิตชีวา ยิ่งในตอนที่เขาวาดภาพภาพทุกชิ้นที่ได้คือภาพที่เหมือนมีชีวิต ผู้ฝึกตนที่อยู่ระดับเดียวกับชิงสุยหากได้เห็นภาพของเขาก็คงไม่อาจละสายตาไปจากมันได้ ตอนนี้ชิงสุยตั้งใจแน่วแน่ที่จะฝึกการเขียนภาพในอนาคต อย่างน้อยเขาจะพัฒนาความสามารถในการเขียนจนถึงขั้นกระดูก ส่วนขั้นที่สูงกว่านั้นชิงสุยยังไม่ต้องการ เขารู้สึกว่ามันยากเกินไปเพราะนอกจากความมุ่งมั่นในการฝึกฝน พรสวรรค์ยังเป็นสิ่งจำเป็นในการฝึกขั้นที่เหนือกว่าขั้นกระดูกนั่นเอง ยังมีสิ่งที่เขาพัฒนาขึ้นอีกมาก อย่างเคล็ดวิชาศาสตราวุธเร้นลับภายในปีเดียวชิงสุยตั้งใจพยายามฝึกฝนยิ่งกว่าเมื่อก่อนมาก เหมือนครั้งก่อนที่ชายชราเคยคิดทำร้ายชิงสุยกับหลวนหลวนและอวีช่าง แต่ความสามารถในเคล็ดวิชาศาสตราวุธเร้นลับของชิงสุยตอนนั้นไม่สามารถดูแลทั้งสองให้ปลอดภัยได้ แต่อย่างไรก็ตามเคล็ดวิชาศาสตราวุธเร้นลับของชิงสุยในตอนนี้ก็ทำให้ชายชราตกอยู่ในสถานการณ์ยากลำบากได้เช่นกัน เพราะเขาทำให้ชายชราต้องหาทางเอาตัวรอดโดยเลือกระหว่างปล่อยพวกเขาไปหรือตายไปพร้อมกับพวกเขา ชีวิตเป็นสิ่งมีค่าชิงสุยแน่ใจว่าพวกเขาต้องเลือกหาทางรอดโดยปล่อยเด็กทั้งสองคน ถ้าในตอนนั้นเขาตั้งใจฝึกเคล็ดวิชาศาสตราวุธเร้นลับเขาก็คงไม่ต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์เสี่ยงตายเช่นนั้นภายในเวลาหนึ่งปีเกิดการเปลี่ยนแปลงมากมายในทักษะการต่อสู้รวมถึงพลังของชิงสุย ปราณวชรีระและการคุ้มครองวชิรพัฒนาจนถึงขั้นสมบูรณ์แบบยิ่งเขาแข็งแกร่งขึ้นชิงสุยสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของปราณจักรพรรดิยิ่งกว่าการโจมตีที่อันตรายชิงสุยยังมีอาวุธอันตรายเก็บไว้ในแขนเสื้อของเขา ซึ่งก็คือใยแมงมุมพิษหยกทมิฬภายในระยะเวลาหนึ่งปีเขาพยายามฝึกสมดุลเพราะแม้ตอนนี้เขาไม่รู้ว่าตัวเองแข็งแกร่งเท่าไรแต่เขาก็สัมผัสได้ถึงความแปรปรวนที่โคจรไปมาจำนวนมาก ซึ่งเป็นพลังที่ดูน่ากลัวกว่าเมื่อก่อนมากท่านพ่อ วันนี้วันเกิดข้าท่านเตรียมอะไรให้ข้าบ้างหรือเปล่าหลวนหลวนเกาะแขนชิงสุยแน่นแล้วถามภายในหนึ่งปีเด็กน้อยคนนี้โตขึ้นมากแม้เธอจะอายุสิบห้าและความสูงอยู่ในระดับเดียวกับหญิงสาวทั่วไปแต่เธอก็ไม่เคยทิ้งนิสัยเด็กของเธอ ที่สำคัญหน้าตาของเธออยู่คล้ายอีเย่เจียนเกอร์มาก ชิงสุยมองคันธนูจักรพรรดิมังกรสีชาติที่ไม่ได้ใช้งานมาเป็นเวลานาน มีธนูกระดูกที่เขาเพิ่งทำขึ้นไม่ได้นานเหลืออยู่ ซึ่งลูกธนูถูกสร้างจากสัตว์อสูรระดับอาณาจักรพลังปราณเทวกษัตริย์และบางชิ้นสร้างจากกระดูกสัตว์อสูรระดับอาณาจักรพลังปราณนักบุญพิโรธ เพราะเจ้าเป็นนักฝึกสัตว์อสูร ดังนั้นข้าจะให้สิ่งนี้กับเจ้า เจ้าจะไปฝึกยิงธนูตอนที่ว่างๆก็ได้นะ ชิงสุยยิ้มและส่งอาวุธให้หลวนหลวน ทันทีที่ธนูส่งถึงมือเธอหลวนหลวนกอดชิงสุยอย่างมีความสุขท่านพ่อยอดเยี่ยมที่สุดเลย ทั้งๆที่ของนี่เป็นของดีมากแท้ๆท่านพ่อก็ยังให้ข้ามาข้าคิดว่าท่านจะให้ของชิ้นนี้กับซุนเอ๋อและหยินเอ๋อโซอีกหลังจากการสนทนาหลวนหลวนขยิบตาให้ชิงสุยด้วยสายตาเหมือนลูกหมาชิงสุยยืดแขนไปดึงจมูกเธอ เจ้าเป็นลูกสาวข้าในใจของข้าก็รักเจ้าเหมือนสองคนนั้นข้าเสียใจที่ได้ยินเจ้าพูดแบบนั้นโถท่านพ่อข้าโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะอย่าดึงจมูกข้าตามใจชอบสิข้าแค่ล้อท่านเล่นเท่านั้นแหละ ท่านคือท่านพ่อที่ดีที่สุดของข้าหลวนหลวนพูดขึ้นเหมือนเธอพยายามทำให้ชิงสุยรู้สึกสบายใจร้ายนักนะก็ได้ได้ไปฝึกฝนได้แล้วละรู้ไหมว่าเจ้าจะกลายเป็นบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดในตระกูลเราชิงสุยยิ้มและบอก ปีตอนนั้นอีเย่เจี้ยนเกอเดินเข้ามาพร้อมอาหารชิงสุยไม่ยอมให้คนอื่นเข้าร่วมงานวันเกิดของหลวนหลวนเพราะเขาอยากฉลองกับอีเย่เจี้ยนเกอและหลวนหลวนแค่สามคนหลายปีมานี้ชิงสุยฉลองวันเกิดกับตระกูลชิง และอวีช่างด้วยวิธีนี้ใบหน้าของอีเย่เจี้ยนเกอเปลี่ยนไปด้วยความสุขเมื่อเห็นชิงสุยและหลวนหลวนสนิทสนมกันดีท่านแม่อาหารของท่านอร่อยขึ้นทุกวันเลยหลวนหลวนบอกตั้งแต่เล็กๆเธอก็รู้วิธีพูดเอาอกเอาใจเป็นอย่างดีถึงจะพูดชมข้ายังไงก็ไม่มีความหมายหรอกนะเพราะของข้าที่ข้าเตรียมไว้ให้เจ้าก็ยังเป็นชิ้นเดิมอีเย่เจี้ยนก็ยิ้มให้หลวนหลวน หลังจากเธอสบตาชิงสุยพวกเขาจึงเริ่มทานอาหาร อาหารมื้อเย็นเสร็จลงแต่ตลาดกลางคืนที่อยู่ด้านนอกยังคงครึกครื้น แสงไฟจากพระจันทร์และแสงไฟจากด้านนอกสาดส่องเข้ามาในห้องของพวกเขา หลังจากทั้งสามทานอาหารเสร็จ พวกเขาก็นั่งคุยกันต่อไม่นานนักหลวนหลวนก็กลับยังที่ที่เธอเคยอาศัยอยู่ซึ่งเป็นบ้านพักหลังเล็กๆที่อยู่ไม่ไกลมากเพื่อที่จะให้ชิงสุยและอีเย่เจี้ยนเกอร์อยู่ด้วยกันในห้องนี่ก็ผ่านมาสิบสอง ปีแล้วตั้งแต่ที่ข้าได้เจอหลวนหลวนครั้งแรกชิงสุยพึมพำกับตัวเองเบาๆเมื่อเขากำลังนึกถึงอดีตใช่พวกเรารู้จักกันมามากกว่าสิบปีอีเย่เจี้ยนก็ยิ้มและตอบกลับหลังจากพูดจบ เธอรู้สึกว่าชิงสุยดูเป็นชายชาตรียิ่งกว่าเมื่อก่อนหลวนหลวนได้ถามเจ้าเรื่องนั้นหรือยังไม่เจ้าแน่ใจว่าจะหลวนหลวนไม่รู้ต้นกำเนิด เจ้าตั้งใจจะบอกนางในอนาคตหรือเปล่าชิงสุยสังเกตเห็นว่าหลวนหลวนค่อยๆเติบโตขึ้นเขารู้สึกว่าพวกเขาต้องทำอะไรสักอย่างข้าไม่รู้เจ้าคิดว่าข้าควรบอกนางเหรออีเย่เจี้ยนเกอถามชิงสุยด้วยคำถามเดียวกัน ถ้าเจ้าต้องการจะให้หลวนหลวนกลับไปยังตระกูลของนางเราก็จำเป็นต้องบอกเธอแต่ถ้าเราอยากให้เธอมีความสุขเราก็ไม่จำเป็นต้องบอกเรื่องนี้กับเธอ เพราะนี้คงทำให้เธอเจ็บปวดชิงสุยไม่ได้อธิบายให้ชัดเจนว่าเขาหมายถึงอะไรแต่ชิงสุยคิดว่าอีเย่เจี้ยนเกอเข้าใจดีเพราะเธอรู้ดีว่าเรื่องนี้อาจทำให้หลวนหลวนรู้สึกโดดเดี่ยวถ้าท่านพี่ยังมีชีวิตอยู่ เขาคงอยากให้หลวนหลวนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขหลวนหลวนไม่มีความจำเป็นต้องกลับไปที่ตระกูลของนางถ้าเจ้ายินดีหลวนหลวนก็เป็นลูกสาวของเจ้าตลอดไปอีเย่เจี้ยนเกอมองตาชิงสุยนางเป็นลูกของข้าเสมอ ถึงแม้นางจะกลับไปตระกูลของตัวเองข้าก็จะไปพบนางเรื่อยๆชิงสุยพูดอย่างจริงจังหลวนหลวนโชคดีที่สุดที่ได้เจอกับเจ้าชิงสุยเงยหน้ามองวิหกสามหัวขนาดใหญ่แต่ละตัวมีขนาดสามสิบเมตรร่างกายส่วนหัวเป็นของนก ที่คอเป็นรูปร่างของงูและมีขนสามสีที่งดงามวิหกสามหัวดูโหดเหี้ยมและน่าเกรงขามพวกมันมีกรงเล็บหนาและแหลมคมพร้อมปีกที่แข็งแรงวิหกสามหัวสิบตัวกำลังบินอยู่เหนือท้องฟ้า ขบวนของพวกมันขนาดใหญ่มากจนบดบังพระอาทิตย์ปู่หลินและปู่หลัวพาคนอื่นหลบไปจากที่นี่ก่อน ชิงสุยบอกหลินซานหานเขามองเขามองด้วยสายตาจริงจัง ครั้งนี้ชิงสุยเอาจริงเอาจังเพราะเขารู้ว่าการมาของนิกายเทวทรราชสวรรค์ครั้งนี้ก็เพื่อจัดการทุกอย่างให้จบภายในครั้งนี้ ชิงสุยเดินขึ้นไปบนอากาศเหมือนเขากำลังเดินขึ้นไปบนบันไดหินขึ้นไปบนท้องฟ้า ชิงสุยพยายามถ่วงเวลาไว้เท่าที่จะเป็นไปได้ ดังนั้นเขาจึงค่อยๆเดินขึ้นไปเพื่อประเมินความแข็งแกร่งของผู้มาเยือนทั้งสิบคนที่รอเขาอยู่กลางอากาศผู้นำของกลุ่มคือชายชราตัวสูงร่างกายกำยำในขณะที่คนอื่นมีความสูงประมาณไหล่ของเขา เพียงแต่โค่มองก็รู้ว่าชายคนนั้นคือหัวหน้าของกลุ่ม ชิงสุยรู้ว่าเขาคือผู้อาวุโสระดับสูงในนิกายเทวทรราชสวรรค์ บรรยากาศแสนกดดันถูกปล่อยออกมาจากผู้ฝึกตนอาณาจักรพลังปราณนักบุญพิโรธทั้งสิบช่างเป็นความรู้สึกหนักอึ้งแต่ถึงอย่างนั้นพลังธรรมชาติของชิงสุยก็ไม่ได้รู้สึกเกรงกลัวอะไรแต่อย่างใด ชิงสุยค่อยๆเดินไปหาพวกเขาทีละก้าวในขณะเดียวกันชิงสุยก็รู้สึกแปลกใจที่เขาเองทำเช่นนี้ นิกายเทวทรราชสวรรค์เป็นตระกูลที่อ่อนแอที่สุดในสัตดารา แต่พวกเขาก็สามารถรวบรวมผู้ฝึกตนระดับอาณาจักรพลังปราณนักบุญพิโรธได้ถึงสิบคนชิงสุยรู้ทันทีว่าชายชราทั้งเก้าด้านหลังฝีมือด้อยกว่าชายตัวสูงอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามชิงสุยรู้สึกชื่นชม เพราะเขารู้ว่านิกายเทวทรราชสวรรค์มีผู้ฝึกตนระดับอาณาจักรพลังปราณนักบุญพิโรธระดับ สี่ถึงหก คนที่อยู่ภายใต้การปกครองของชายคนดังกล่าว ขอข้าทราบธุระของพวกท่านต่อตระกูลชิงหน่อยได้ไหม ชิงสุยหยุดเดินเมื่อเขาเริ่มเข้าใกล้พวกเขา พอรู้ว่ามีคนเก่งๆอยู่ในมหาทวีปเมคามรกต ใครๆก็พากันตกใจชิงสุยพวกเรามาตัดสินให้รู้แล้วรู้รอดกันวันนี้เถอะ ข้ามาจากนิกายเทวทรราชสวรรค์ แล้วเจ้าก็คงรู้ดีว่าทำไมข้าถึงมาที่นี่วันนี้ ใจร่างสูงท่าทางแข็งแกร่งพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำ นิกายเทวทรราชงั้นเหรอถ้าท่านไม่บอกข้าข้าคงลืมไปแล้วนะเนี่ยข้าคิดว่าพวกท่านจะมาหาข้าเร็วกว่านี้เสียอีกชิงสุยยิ้มตอบ เมื่อมองชายหนุ่มตรงหน้าที่ยังคงสงบใจได้ พวกเขารู้สึกแปลกใจกับท่าทีของชิงสุย โดยปกติคนที่ทำให้เทียนเอ๋อพิการได้เขาคงแข็งแกร่งไม่มากก็น้อยกว่าอาณาจักรพลังปราณนักบุญพิโรธระดับสอง และถึงแม้ชิงสุยจะแข็งแกร่งเท่ากับอาณาจักรพลังปราณนักบุญพิโรธระดับสามเขาก็ไม่น่าจะสงบนิ่งได้ขนาดนี้เจ้าทำให้หลานชายข้าพิการเหตุการณ์นี้ทำให้นิกายเทวทรราชสวรรค์ต้องเสื่อมเสียชื่อเสียง ข้ามาที่นี่เพื่อจัดการเรื่องนี้เพื่อตกลงกับเจ้า เจ้าคิดว่าอย่างไร ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้สนใจที่ประมุขนิกายเทวทรราชสวรรค์กลายเป็นผู้พิการ แต่สิ่งที่เขาสนใจก็คือชื่อเสียงนิกายเทวทรราชสวรรค์ ข้อตกลงงั้นเหรอดีสิข้าก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันแล้วท่านจะตกลงอะไรกับข้าละชิงสุยถามชายชรา รอยยิ้มของเขาดูสดใสยิ่งกว่าเดิม ทางเลือกแรกคือเจ้าต้องฟื้นฟูพลังให้แก่คนที่เจ้าทำร้าย และหลังจากนี้เจ้าจะภักดีต่อนิกายเทวทรราชสวรรค์ชายชราพูดกับชิงสุยอย่างเป็นกันเองแล้วทางเลือกที่สองละชิงสุยถามในขณะที่เขายังคงแสดงสีหน้าเช่นเดิมเจ้าจะปลิดชีพตัวเอง หรือจะให้พวกเราเป็นคนจัดการเจ้าแต่ถ้าทำอย่างนั้นคนของตระกูลเจ้าอาจจะบาดเจ็บไปด้วยชายชรากล่าวด้วยสีหน้านิ่งๆข้าเลือกทางที่สามไม่มีข้อสามให้เจ้าเลือกชายชรามองชิงสุยถ้าข้าสังหารพวกท่านทั้งหมด ชื่อของนิกายเทวทรราชสวรรค์ก็จะหายไปจากสัตดาราใช่ไหมชิงสุยมองชายชราที่รอยยิ้มบนใบหน้าจางหายลูกไม้ล่นไม่ไกลต้นไม่เพียงแต่พวกเขาจะเป็นคนของนิกายเทวทรราชสวรรค์ แต่นิสัยพวกเขายังเหมือนกันอีกด้วย น่าแปลกที่คนแบบนี้ยังอยู่บนโลกคนที่ชอบก้าวก่ายตระกูลที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่และข่มขู่พวกเขาหากไม่มีพลังแข็งแกร่งพอคงไม่กล้าหือรือกับคนพวกนี้แน่ฮ่าฮ่าฮ่าถ้าเจ้าทำได้ล่ะก็ ไม่ใช่แค่ชื่อของนิกายเทวทรราชสวรรค์ไม่ใช่แค่หายไปจากสัตดาราแต่ยังหายไปจากโลกเก้ามหาทวีปแต่ที่ข้าอยากรู้ก็คือเจ้าคิดว่าเจ้าจะทำได้งั้นเหรอชายชราที่ยืนอยู่ตรงหน้าชิงสุยถาม เขาหลุดหัวเราะเหมือนได้ยินเรื่องที่ตลกที่สุดในโลกข้าสงสัยจริงๆว่าพวกสาวกนิกายเทวทรราชสวรรค์อย่างพวกท่านทำไมถึงยังมีชีวิตอยู่จนมาถึงทุกวันนี้ได้และตอนนี้ข้าก็รู้แล้วว่าทำไมพวกท่านถึงพยายามให้ตี เฉินแต่งงานเข้าตระกูลพวกท่านก็เพื่อให้รังของพวกท่านไม่ถูกกำจัดสินะชิงสุยจ้องชายชราแล้วพูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆในตอนนั้นชายชรารู้สึกประหม่านี่เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ ชิงสุยเกรงว่าพวกเขาจะคิดว่าชิงสุยมีคนอื่นคอยหนุนหลังในการกำจัดนิกายเทวทรราชสวรรค์ตัวอย่างเช่นตระกูลเซียนหยูปู่ของเหนียนเฟิงหรืออาจเป็นตระกูลตี ไม่ก็ตระกูลอื่นๆในมหาทวีปสัตตดาราที่ต้องการแทนที่นิกายเทวทรราชสวรรค์ไม่ว่ายังไงเจ้าก็ต้องตายวันนี้ อย่าไปบอกใครว่าข้าปาโตเหงอกลั่นแกล้งเจ้าล่ะเพราะไม่ว่ายังไงในโลกเก้ามหาทวีปเหยื่อที่อ่อนแอก็ต้องถูกสัตว์ที่แข็งแรงกว่ากินเป็นธรรมดาเจ้าควรจะรู้กฎข้อนี้ดีตั้งแต่แรกที่เจ้าเลือกเดินมาเส้นทางผู้ฝึกตน แล้วเจอคือคนแรกที่กล้าหยามข้าทั้งทั้งที่ไม่ใครคอยคุ้มกะลาหัวเจ้าทั้งยังเป็นคนของมหาทวีปเมฆามรกตชายชราแสดงสีหน้าใบหน้าไร้ความปราณีและความอดทน
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ